รั่งเศสพอพูดถึงฝรั่งเศสแล้วมองหน้าเขาสองคนไม่เหมือนเดิมเลยครับ ถาม moment ดีกว่าครับว่าฝรั่งเศสตอนนั้นแบบ moment ที่เราเดินเข้าไปกอดน้องตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ครับพี่ฟ้า
ก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่าไม่คิดอะไรก็เลยเดินเข้าไปก่อน
อ่า
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะให้หัวใจมันทำตามสิ่งที่แบบว่าหัวใจมันเรียกร้องถูกไหม
ใช่ก็เป็นการแสดงความรักอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ moment ทุกอย่างมันวันตอนนั้นมันคือใช่เลย
ใช่
ไม่ต้องคิดอะไรเดินเข้าไปกอดน้องได้เลย
ใช่
แล้วตอนที่พี่เขาเดินมากอดเราเรารู้สึกไงครับตอนนั้น <laughs> ช็อตเลยครับชาลอตบอกช็อตเลยตอนนี้
ก็ดีใจค่ะที่เขากล้าที่จะเข้ามากอดเราปกติจะเป็นเราชอบไปง้องแงงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารอบนี้เขาเข้ามากอดเราเอง
เนาะ ชาลอตดูเขินนะ ถ้างั้นชาลอตแบบปกติชาลอตพี่พี่อาจจะไม่เคยเห็นหรอกแต่แฟนๆอาจจะเคยเห็นเวลาชาลอตแบบเดินเข้าไปง้องแงงพี่พี่ฟ้าทำยังไงอ่ะพี่อยากเห็นอ่ะ
ไปจี้ไปอะไรอย่างงี้ใช่แต่ถ้าวันไหนเขานิ่งๆก็จะยังก่อน
อ่าไปเล่นเล่น ยังก่อนอาจจะยังนะ
ยังก่อน อาจจะยังก็จะหาวิธีแบบหาจังหวะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ้าว
จริงๆเราก็เล่นกันปกตินะคะบางทีแบบไม่มีกล้องอะไรเงี้ยก็เล่นกันปกติ
เนาะ เหมือนที่งานประกาศรางวัลหรือเปล่าครับงานประกาศรางวัลที่แบบพี่ฟ้าไปจิ้มแก้มน้องหรือเปล่าใช่ไหมอันนั้นคือปกติมันจะไม่ได้มีกล้องไง
พูดได้ไหม
พูดได้ไหมอ่ะพูด
ไม่หนูจะชอบแกล้งเขาทุกครั้งที่เจอกันหนูชอบบอกพี่ฟ้าพี่ฟ้ามานี่
อ่า
ให้หอมแก้มแล้วเขาก็จะบอกว่าอืมไม่เอา
ตรงกลางเลยดีกว่าตรงกลางดีกว่า
เอ๊ะ
moment จะได้แบบว่าได้เห็นนะ
ไม่ไม่แต่ว่าวันนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นจิ้มแก้มแทนปกติเขาจะแซวแบบต่อยเราหรืออะไรอย่างงี้แบบต่อยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าต่อหยอกหยอกแบบว่าแบบ
ไม่หอมหรอกอะไรประมาณนี้ใช่
เออ เป็น feel แบบไม่แสดงออกรักนะแต่ไม่แสดงออก
นั่นแหละค่ะ
ก็
แต่เรารับรู้ได้เรารับรู้ได้วันนั้นเขาก็เลยจิ้มแก้มเรา
เขาก็เลยเป็นจิ้มแก้มแทนค่ะ
แล้ววันตอนเขาจิ้มแก้มเราเราช็อตไหมเราตกใจไหมแบบเขาไม่ค่อยมี moment แบบนี้
ไม่เป็นไรทำทำอะไรก็ได้สักอย่าง
ไม่ปกติเขาก็จะเป็นสายแบบ
อย่านิ่ง
react กลับมาสักหน่อย
ว่า ชอบแบบว่าเอออย่างเวลาเราออกกองอะไรเงี้ยตอนเช้าก็จะมีแบบเอ้ยพี่ฟ้าหอมแก้มหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็มีบ้างแต่ว่าแบบสมมติเวลาอย่างที่จิ้มแก้มคือเราเราออกงานอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
อ่าครับ อ่า อ่า
เอ้ยจิ้มแก้มละกัน
ใกล้ประมาณนั้น ประมาณนั้นเออน่ารักได้ไหมอ่ะพี่ฟ้าจิ้มแก้มเป็นตัวอย่างในวันนั้นได้ไหมน่ารักมากด้านนั้นบอกไม่เห็นด้านนั้นบอกไม่เห็นพี่ฟ้าบอกว่าไปเอารูป